ชัดละชัดละ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแว่นตัวเองที่มองไม่ชัด นี่นะคราวที่แล้วอ่ะกินไป ซื้อมาลองชิมซองหนึ่ง แล้วตอนนั้นเหลือ คือแบบ ก็ลองตัดอย่างเงี้ย ชุบชุบชุบแล้วก็ใส่ หม้อใบนี้ โอ๊ย แล้วก็จะเอาน้ำมาล้างซองนิดหน่อย ปุ๊บ
ขอลงหน้าปากซอยนะ เดี๋ยวไปต่อแท็กซี่ถนนใหญ่เอง
อุ๊ย
เฮ้ยเดี๋ยวไปส่งถึงบ้านเลย
นี่นะ แล้วก็
ไม่
แล้วก็เราก็จะ
ถ้านั่งแท็กซี่แล้วปลอดภัย
ใส่ คราวที่แล้วคือฟักทองมันเหลือแล้วกินไม่ทันก็เลยลองแช่ฟรีซเอาไว้ เดี๋ยวเปิดหม้อก่อน เปิดแก๊สก่อน <laughs> เปิดเตาพูดผิด
ใช่สิ
เห็นไหม แล้วเราก็จะใส่ฟักทองไป ใส่ให้หมดเลยดีกว่า
แล้วนี่ได้กลับไปนอนบ้านปะเนี่ย
แล้วก็ใส่อันนี้เขาเรียกว่าหน่อไม้ใช่ไหม หน่อไม้เหลือจากคราวที่แล้วเหมือนกัน ทำ เออแกงไตปลานั่นแหละ
ป้าเนี่ย
เดี๋ยวจะใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่ที่จริงอะมันกินได้แค่จานเดียว แล้วก็ใส่ผัก แล้วก็ใส่ไตปลาเพิ่มไปนิดนึง
ไม่เข้าใจ
ทำไมฉันต้องมาอธิบายอะไรให้แกฟังด้วย ไม่เอาดีอันเราเป็นเพื่อนกันนะเว้ย ไป
อ๋อใช่คราวที่แล้วแบบมันรู้สึกเป็นแกงไตปลามากกว่าเดิม เพราะว่า เราเหลือมะเขือในตู้เย็นสองลูก เอ้ย ลูกหนึ่งสิพูดผิด แล้วมันก็อร่อยมาก และยิ่งใส่หน่อไม้นี่อร่อยอร่อย
ปาเอาเอกสารมาให้คุณกรัน
รอบนี้ลองซื้อหน่อไม้ที่ เอ๊ะเหมือนอันนี้มาจากร้าน
ไม่ได้คิดที่จะ
ร้านเกาหลี
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
ร้านเกาหลีนะ
คือ
หรือว่าของจีนนั่นแหละ
ที่ปาได้ทุกวันนี้มันก็เกินเอื้อมแล้ว
คราวที่แล้วเราใส่สามอันแล้วมันอร่อยดีงั้นใส่
ที่คุณให้ปา
เพิ่มไปหน่อย
คือผมไม่ได้อยากให้ใครรู้เรื่องของเรานะ
แต่ปาเองก็ไม่ได้บอกใครเลยนะคะ
จะมีใครสงสัยเรื่องของเราไหม
ใส่เพิ่มไปหน่อยพอละ
ไม่น่ามีนะคะ ก็คุณไม่พูดปาไม่พูดแล้วใครจะรู้คะ
อร่อยเลยกินกับขนมจีนเนาะ ขนมจีนเหลือหน่อยนึงเดี๋ยวจะ อะไรนะ เดี๋ยวจะต้มขนมจีนเพิ่ม
คือวันนี้ก็กระรันก็ถามผมนะ มันก็แบบ เขาอะไรตังหงิดตังหงิด
ประมาณนี้กำลัง
อารมณ์เหมือนไม่รู้อะไรว่า
เปิดนี้ก่อน
แล้วคุณว่ายังไงคะ
เดี๋ยวจะรอให้มันเดือด เดี๋ยวจะมาดูกันนะ เพราะว่าเขามีเนื้อปลาอยู่ข้างล่างอยู่แล้วนะ เรียบร้อยนะคะ ต้มแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร ทุกอย่างมันก็สุกมาแล้วเนาะ
ใจอะไรผมหรือเปล่าครับ
อ๋อ แล้วก็ไตปลาด้วยที่ใส่ไปก็ทำให้มันเจ้มจนนะ เห็นไหม ปลาก็มี นี่คือได้สำหรับสองจานเลยนะเนี่ย กินกับขนมจีนแล้วก็ไข่ต้ม
เลยแอบคิดว่า
อืม อร่อย